แพงไหนวะ สั่งเสริมยิ้มจากฟู้ดแพนด้า รับส่วนลด ศูนย์จุดหกสิบเปอร์เซ็นต์ และโค้ดส่วนลดตลอดทั้งเดือน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สั่งกินสุขใจ สั่งใช้สุขทุกวัน ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ มันมีเสียงปากสะอาดมากเลยค่ะ ยาดองแบบรอยแบบช่วยให้ปากสะอาดได้นานถึงหกเดือนหกเดือนเลยนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ คอลลาเจนที่ไม่ได้มีคอลลาเจนอย่างเดียว คอลลาเจน ซี โอ เพราะยังไม่หนึ่งแก้วเนสเล่ แอนคอลลาเจน
ให้ตายสิหลดนะให้แท้ โอเครีบปะโอเคครับโอกาสสวัสดีคุณผู้ชมน่ารักทุกคนด้วยครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft แมป ฮาร์ดคอร์ หนึ่งร้อยวัน และอื่นผมขอตัวสร้างแมปก่อนแล้วกันนะครับ
ผมเสียนะคะ ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิคะ ช่วยบำรุงผมเสีย
ผมทำการจะลง mod
รู้สึกได้ทันทีที่ใช้ดาวชอบนะพี่แพน
ยังไง hardcore One day ก่อนจะได้รู้แล้วว่าเป็นวันอะไร มา ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดไหมเนี่ย
มีครั้งหนึ่งที่ลูกโทรมายังเป็นอย่างนั้นอะแล้วเรากลัวมากกลัวลูกฆ่าตัวตาย
ตั้งสร้างแมปก่อน เดี๋ยวนะไอเดนั่นก็ต้องอยู่หน้า อยู่หน้าสุดเลย hardcore โอเค ถ้าเกิดยังไม่ติดแสดงว่าต้องไอ้นี่อีกครั้งหนึ่ง โอเค ถ้าจะไม่ผิด จะว่าคอมโบ สองอันนะนะ ด้านนี้นะมานี่แหละงั้นก็ ซ้ำกันเลยเอ้ยลืมบอกไปเขียนชื่อก่อน <laughs> เรื่องมากเลยกู ฮาร์ด แกคิดว่าอาชี โอเคโอเคโอเคแล้วว่าร้อย วันแล้วกัน ไม่เอาไม่เอา คิดก่อน เอาเป็นสบาย โอ้ช่างหัวมันแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องตั้งนะไม่ต้องตั้งนะนี่เข้าไปเลย คิดนาน
My manager was on a trip with me also, and then she went, "Oh, where is here? Why don't we just, you know, kind of like take a piss and bring them the roti sai mai, which is, you know, that, that, that thin cheese roti
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
cotton candy."
Well, after the last couple of weeks, it'll be nice for a change.
Yeah. Right. So let's, let's challenge them something which doesn't have
Nice, yeah. Salt and pepper.
Right. Yeah. <laughs> Just
What do you mean, man?
Yeah, roti and cotton candy, which is, well, dessert, right? So
Yeah. See what they can do now. They can really go to
โอเคทีนี้อัตโนมัติ
I don't know if you're savory or, or
สำรอง
dessert, but more like
สร้างสร้าง รอดฮาร์ดคอร์ ตรงนี้แหละ มา รีบเข้าสักที ของทั้งหมดมันดูเหมือนของจาว่า และเป็นมือถือ <coughs> โอเคกำลังรอโหลด หลังว่าคงจะไม่โดนเตะนะ ไม่โดนดีเลยคลิปดี คนต่อไปโทรศัพท์ที่ใช้เป็นเครื่องเดิมครับเอ่ยเครื่องนั้นนะต้องชาร์จถึงสองชั่วโมง เครื่องนึงเอาไว้เอาว่าเครื่องนี้ไปไว้สำหรับไลฟ์สดแล้วกัน โอ้ย มายัง โอเค เด้ ก็คือจัดการก็คือ เราจะต้องห้ามตาย ถ้าเกิดเราตายขึ้นมาน่ะ game over เรียกไงคือจบซีรีส์ไปเลย ร้อยวันของเรา สังเกตข้างบนได้รู้ว่าเป็นวันอะไร ยากใช่ไหมโอเค เวอร์ชันอะไรครับ ผมอยากเล่น อ๋อ เวอร์ชันล่าสุดครับ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ถ้าอยากจะเล่นก็กดลิงก์ได้เลยครับ ที่ผมทิ้งไว้อยู่อ่ะ ไม่ใช่ใต้คลิปนะ ไอ้ใต้ไลฟ์สดนั่นแหละ แต่ต้องโหลดแมปก่อนนะ โอเค โอเค มาได้เวลาครับของป้องกันตัวจากพวกซอมบี้ แล้วก็ตัวปัญหา creeper เออ creeper แหละตัวปวดสุดเลยอะสำหรับผมอะ ระเบิดเลย ระเบิดคาร์บอมอัดหน้าผมเนี่ย game over เลยนั่นน่ะ โอ้ย ไม่กล้าลงน้ำว่ะ เช็คซิว่านี่ยัง โอเค แตก ต้องรีบวู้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 ตายสิ ยง ตรงนี้นะไม่น่าไหว ไปที่อื่นก่อน โอ้พระเจ้าเคยเคยทอด นี่เราอยู่ในเกาะเหรอนั่นน่ะ ให้ตายให้ตายให้ตาย ครับเรือก่อนครับเรือก่อน โอ้ย ไปออกมาไอออกจะพ้นภัยกันเลยดีกว่า ห้ามตายได้ด้วย หาโลเวที่เหมาะสำหรับอยู่ในบ้านหรือเรียกง่ายก็คือ อยู่ตรงนี้น่าจะไม่ไหวหรอก ไปตัดไม้อยู่บริเวณนี้ดีกว่า โอเค อันนี้อยู่ในวันที่ศูนย์อยู่ ต้องรีบเล่นแล้วครับ เล่นเล่นเล่น พิชิตมังกรแล้วก็รีบไปครบครบร้อยวันสักที ไม่อยากจะเชื่อว่าเราเกิดอยู่ในเกาะ โอ้ย สูงมาก็พูดได้อย่างนี้เลย เราจะเช็คซิแล้วว่า มีที่ไหนที่พอจะได้ได้บ้าง อะไรอ่ะ ไอ้อยู่ข้างหน้าอะไรเนี่ย เอากลาง รถไฟ โอ้ย มีที่ไหนที่เหมาะสำหรับการเล่นได้บ้างเนี่ย โอ้โห เปิดนี่ที่มาเนี่ย นี่มันนักโอ้โหชัดๆ เออพอ เอ้ย เดี๋ยวใช้ในอนาคต เฮ้ย หมอนั่นนี่ไม่จริงน่ะ เจอได้แค่หมอน้ำ เจอแค่หมอน้ำ แสดงหรือเปล่าหรือเปล่าว่าใช่หมู่บ้านหรือเปล่าเช็คดูสิ เฮ้ยฉันเจอได้แค่หมอน้ำเดียวเนี่ย โอ้โหเจอได้แค่หมอน้ำเนี่ยเกาะแยกกูเกลียดแก อืม ต้องรีบไปแล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย เกาะดีๆ ไอ้หน้าเฮ้ยโอ้ยหาไม่เจอไม่เจอ งั้นเราไปจุดที่เดิมดีกว่าเผื่อจะได้เจอหินบ้างนะ จะไปเกาะนี้กันไป กลับไปสุดยอด มา Let's go อ่าพี่กระตายอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปจุดน้ำ ทางจุดรน้ำไปก่อนโอเค โอ้ยเชื่อว่าเขาจะ มันมีหรือเปล่านะ มีหรือเปล่า หินหิน เอ้ยมีจริงด้วย มันก็มีตัวอะไรมา นี่นะ โอเคโอเค ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว โอเคอ่ะโอ้ยใกล้จะมืดแล้ว ใกล้จะมืดแล้วเหี้ยใกล้มืดแล้ว ต้องรีบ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  โอ้โหสวยแล้ว แผ่นดิครับ โอ้ย เพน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  เอาชีวิตรอดนี่แม่งโคตรลำบากมากเลย โอ้ยปรับแสงก่อน อ๋อมีซอมบี้แขกที่ไม่รับเชิญมาด้วย มาสองตัวอีก โอ้นี่มันเนาะ มีแล้วมีแล้วมีแล้ว เลี้ยวกลับไข่เกียร์หมาไว้วนกลับไปที่เดิม เอาเด็กหาย เด็กหายแต่เมื่อไหร่เนี่ย ช่างเถอะช่างเถอะ ออกสิอ๋อ เอาใช่ไหม เวลาเวลาหนีหนีไกลหนีไกลไม่สุด โอ้ย ปรับกลางวันก็ไม่ได้ซะด้วยนี่มันบอกเอาชีวิตรอด hardcore ปรับอะไรก็ไม่ได้ซะด้วย ถึงแม้จะเป็นเจ้าของ map ก็เถอะ เช็คผู้เล่นสิ แค่กูคนเดียวโอเค โอ้ย